ค่ะเดี๋ยวดูต้นกล้าของพริกสายพันธุ์นี้ เป็นพริกมณีขาว พริกขี้หนูสีขาว เพาะไป เดือนสองวันที่สาม อันนี้ต้นกล้าเขาพร้อมที่จะย้ายแล้วแหละ แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาในต้นกล้าเขาโตแล้วเนี่ย ยังยุ่งยุ่งอยู่ ยุ่งกับงานข้างนอกมั่ง ทางสวนมั่ง เนี่ย แต่พอดีช่วงนี้ปีนี้ลูกชายจะเข้ามัธยมต้นด้วย กิจกรรมมันก็มีเยอะ